รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย บ้านของพ่อนะคะเป็นคำที่เราได้ยินกันคุ้นหูค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบ้านของพ่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐ,ฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อค่ะที่มีการแบ่งสัดส,ส่วนในพื้นที่อย่างลงตัวเขาจะมีการดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวพาเข้าไปด้านในค่ะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบพอเพียงครบวงจรตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9ผสมผสานกับร้านอาหารและร้านกาแฟาได้อย่างลงตัวภายในมีสถานที่รม่มรื่นด้วยต้นไม้นานา,นาชนิดมีกิจกรรมเรียนรู้ที่น่าสนใจให้ความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวและพาลูกหลานมาทำกิจกรรมต่างๆ 啊。嗯 มีเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจในวัยเด็กของเจ้าของที่บ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสามารถหาของกินได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวจึงอยากเติมเต็มชีวิตในวัยเด็กและอยากจะเผยแพร่สิ่งต่างๆออกไปจนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้พื้นที่แห่งนี้มีพื้นที่กว่า3.5ไร่เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรพอเพียงการเกษตรและภูมิปัญญาชาวบ้านให้แก่ผู้ที่สนใจโดยไม่เก็บค่าเข้าชม บ้านของพ่อจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือคุณพ่อบุญญาศรีสมายนะคะนั่นก็คือที่ปรึกษาศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อมาถึงบ้านของพ่อแล้วอยากรู้จังเลยบ้านของพ่อนี่คืออย่างไรบ้างคะเป็นชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้นะฮะคำว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพ่อหลวงมาปรับใช้พื้นที่3ไร่ครึ่งเป็นพื้นที่เสมือนไทยแลนด์หนึ่งจุดศูนย์ที่ก่อนเราจะก้าวไป2องจุดศูนย์อุตสาหกรรมเบา3ามจุดศูนย์อุตสาหกรรมหนัก,ก,กและสี่จุดศูนย์คือนวัตกรรมใหม่วันนี้จีนไปห้จุดศูนย์แล้วครับท่านะนะฮะถือว่าประจากของพ่อนั้นที่พอรับสั่งไว้คือเป็นเสมือนรากฐานการดําเนินชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดินพ่อหลวงเกรงและกลัวพวกเราจะหลืมรากฐานไงครับจึงได้น้อมนํา ปัชจอันนี้มาให้กับคนไทยทั้งชาติให้อยู่ดีมีสุขสามารถ่จะที่จะปรับชชีวิตอย่างปกติสุขได้ครับนั้นขณะเดียวกันจะเห็นได้ครับว่าเราได้เป็นพื้นที่สามไร่ครึ่งในเรื่องของเกษตรที่ดีใหม่นะฮะทำนานา30%เอพื้นที่แหล่งน้ำสามสิบเปอร์เซ็นต์พื้นที่ปลูกอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายคือบ้านพักอาศัยพร้อมนทางทางเดินและขอกสัตว์ครับท่านที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ดังนั้นจะต้องมีเรื่องราวมีฐานการเรียนรู้ต่างๆด้วยใช่ไหมคะพ่อ ถูกต้องครับท่านครับวันนี้จะขออนุญาตให้พ่อเป็นไกนด์พาหนูและทีมงานไปชมบ้านด้านในบ้านของพ่อด้วยได้ไหมคะได้ครับยินดีครับตรงนี้ก็คือเป็นบ้านครับพักอาศัยสิบเปอร์เซ็นต์ครับอ่าพ่อหนูเห็นพ่อจะเป็นล่องน้ําครับส0ามสิบเปอร์เซ็นต์ที่สองก็คืออ่าแหล่งน้ําครับค่ะนะฮะเพราะว่าเอ่อน้ําคือชีวิตก็จําเป็นจะต้องมีน้ําเอาไว้อ่ อันนี้ซัพพอร์ตในเรื่องของของพื้นที่นะฮะ,ะอันนี้คือน้องแพะครับเด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะครับเป็นเจ้าของเอ่อเป็นฐานการเรียนรู้ฐานหนึ่งครับค่ะเด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเพราะว่าอันนี้คือเลี้ยงไว้ให้เลี้ยงไวใ้ไวให้ศึกษาเรียนรู้ครับท่านนะฮะบางกระเพาะจะมีเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอยู่นู่นในทุ่งหญ้าโอ้นน่นเราเลี้ยงเลี้ยงแพะไว้ มีปุย่าแพงกล่าให้เขาทานนะฮะวิ่งครับนั่นพ่อพันแม่พันเขาจะนครับก็คือปล่อยอิสระแบบอิสระครับท่านครับเราเอาลูกมาเรียนรู้ตรงนี้ฮะค่ะเเราสามารถที่จะให้ป้อนนมแพะได้นะคะได้ครับรไหนดีมาค่ะพี่นมอุ่ยอุ้ยอุ้ยุยสลัดตัวดีสลัดแบ่งกันแกันแบ่ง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 กัน แท็กมีสองอันนี้ครับมีแพะนมกับแพะเนื้อแต่บ้านพ่อจะเน้นแพะเนื้อนะครับท่าน<ฮ>ะนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมป้อนนมแพะและให้กระจายที่ว่าวัาเาวายเจริญพันธุ์ของแพะนั้นก็คือแปดเดือนครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วฮะแล้วก็เขาขยายพันธุ์ได้ไวครับปีอ่อสองขอกท้องหกเดือนครับท่าน<ฮ>ะนะฮะแล้วก็ที่เราทราบกันนมแพะเป็นนมที่สุดในโลกแต่วันนี้คนไทยบริโภคนมโหดนะแหละฮะเพราะงั้นลูกแพะลูกแกะเนี่ยเขาจะโตไวเพราะว่านมเขาย่อยสลายง่ายกับผู้บริโภค กที่ยำตรงนี้ก็คือ,อได้ได้มีโอกาสได้ให้น้องๆเขาได้ได้มาทำกิจกรรมคือ,อ,อการเลี้ยงปลาน,นะเราอาจจะปลูกมะกระเฉดปลูกผักบุ้งอะไรก็เป็นอาหารการมรุษย์ได้ครับนะฮะแต่ว่าอันนี้จะจะเน้นเรื่องการเลี้ยงปลาและให้ทราบด้วยครับว่าคําว่าปลานินเป็นปลาที่พ่อหลวงพระราชทานนามชื่อไว้ด้วยนะฮะ,ะคำว่าปลานินนะฮะแล้วก็ พระหลวงเราได้รับพระราชทานพันธุปลาจากกษัตริญี่ปุ่นเมื่อปี0809พระหลวงก็นำมาขยายพันธุ์โดยผ่านกรมประมงวันนี้คนไทยได้อนุสง์ในการทานปลาที่เนื้อเยอะตั้งใหญ่มีโปรตีนอย่างสูงะนะฮะ,ะก็เป็นปลาตัวหนึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ราคาถูกกว่าปลาช่อนนะครับท่านนะฮะอันนี้เลี้ยงเยอะไหมครับอเลี้ยงประมาณ2,000ตัวครับ2,000ตัว2,000ตัวครับแล้วให้อาหารลอยน้ำไหมครับท่าน แล้วก็ประมาณสัก5เดือนก็ครึ่งโลแล้วฮะสามารถจ<ช>ับบริโภคได้แล้วกลับมาแบ่งปันขายได้ครับ่านเห็นไหมมีแค่แหล่งน้ําในพื้นที่ก็สามารถที่จะมีแหล่งอาหารเพิ่มมากขึ้นได้ได,ด้วยได้ครับนะฮะเราจะปลูกผักกระเฉดผักบุ้งอะไรแล้วก็เป็นอาหารของมนุษย์ะนะฮะ่ันครับนี่ค่ะอาหารปลา พื้นที่เพียงเล็กน้อยแต่สามารถจัดสรรได้อย่างลงตัวนำสิ่งที่พ่อสอนมาจัดรวมเข้าอยู่ในพื้นที่เลี้ยงสัตว์ปลูกผักไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนแถมยังมีการต่อยอดสร้างไรายได้และที่สำคัญยังได้สุขภาพและความสุขอีกด้วยค่ะจากความเป็นธรรมชาติที่ลงตัวทำให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สวยงามและไม่น่าเบื่อแถมยังสบายตาสบายใจเมื่อมาเที่ยวชม เราไปกันต่อเรื่อยๆเราก็จะพบอีกหนึ่งสิ่งที่คู่กับชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและชาวไทยมายาวนานนั่นคือการสารปลาตะเพียนไปชมกันค่ะว่าปลาตะเพียนวันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนกันบ้างค่ะที่บ้านของพ่อนี่ก็มีการสารปลาตะเพียนค่ะเป็นการเรียนรู้อันนี้พ่อพาหนูมาทําอะไรเอ่ยมาสารปลาตะเพียนใบลานครับท่านมาอยุธยาต้องสารปลาตะเพียนใช่ไหมคะคเป็นเอกลักษณ์เด่นว่าจะเห็นว่าตามร้าน ของฝากทั่วไปก็จะเห็นเป็นปลาตะเพียนสีสันสวยงามแบบนี้ครับอันนี้สามารถสารแล้วก็นํากลับไปได้เลยใช่ไหมคะใช่ครับท่านอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าจะซื้อแบบสําเร็จก็ได้อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับป้าอันนี้ตัวละสามสิบเก้าตัวละสามสิบเก้าบาทอ่ะเราจะดูว่าปลาตะเพียนรูปแบบของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ 5คือผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จแล้วปลาตะเพียนตัวจะอ้วนๆกลมๆนิดหนึ่งนะคะทีนี้น้องๆที่เข้ามานี่คุณพ่อคะเขาก็สามารถมาทํากิจกรรมตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมยังไงออก็เรามีค่าใจ่ายาอยู่บ้างเล,เ,ลเล็กน้อยครับเ,เพราะว่าเราต้องเตรียมใบลานอุปกรณนะ์เอาไว้ให้เขาได้ฝึกไ,ไ,ไ,ได้หัดวัฒนธรรมตรงนี้ที ตอบโจทย์ในเรื่องของในน้ำมีปลาในนามีข้าวความอุดมสมบูรณ์ของสยามประเทศอะไรกันนั้นค่ะก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวยุทยาที่นี่นะคะมาสานปลาตระตเพียนนะคะมาทํากิจกรรมอื่นๆมากมายหรือว่าใครสนใจอยากจะซื้อไปที่บ้านก็มีจําหน่ายแบบนี้ตัวเล็กตัวนอ้อยมีตัวใหญ่ด้วยไหมคะัะป้ามีตัวใหญ่นีตัวใหญ่ก็มีวางจาหน่ายเนาะวางจำหน่ายตรงตัวถปนะคะค่ะนี่ที่ร้านค้านะคะใครสนใจก็มาซื้อกันได้นะคะขอบคุณมากนะคะคุณตาขอบคุณมากคะ่ะ ถัดจากงานฝีมือมาอีกหนึ่งกิจกรรมที่รออยู่กับการลงมือสร้างพื้นที่สีเขียวในกระถางน,น้อยๆที่สามารถนํากลับไปสร้างพื้นที่สีเขียวได้เพิ่มเติมได้ที่บ้านของเราค่ะเดินมาบรรยากาศสบายๆลมเย็นๆผ่านต้นไม้ที่นี่ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายส่วนนะครับพ่อครับก็สาเอร์เซนต์ก็คือพื้นที่พ่อปลูกครับ,รบนะฮะเอ่อในการจัดเอ่อตอน้นไม้ก็มีทางกิจกรรมที่ชื่อว่า ก่อรากสร้างดินนะครับเราปลูกพึชสวนกรัวเอาไว้แล้วก็นอกนั้นจะให้เด็กทกิยกรรมคือปลูกต้นไม้ก็คือว่ายอ,อเราสวนด้วยมือเราก่อรากสร้างดินผักไหนอะไรเอ่ยพวกนี้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่านะคะ,คะก็ราะจะเห็นว่าที่นี่การเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ เเห็นพ่อจัดเป็นโซนต่างๆมากมายเขียวขจีเลยอันนี้มีแนวคิดยังไงครับพ่อก็เหมือนกับสวนเรียนรู้เนี่ยมันต้องทําให้ที่พื้นที่สะอาดพื้นที่น่าน่าน่าชมน่าจับต้องนะฮะจำเป็นเลยก็ต้องมีความสะอาดอยู่อะไรอยู่นะฮะทำโชมไม่ได้ครับมชมไม่มีคนมาเที่ยวมาดูค่ะอันนี้พี่อีกคนรออยู่นะคะสวัสดีค่ะพี่อะไรเอ่ยซันครับพี่ซันวันนี้จะพามาปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับพ่อต้นอะไรคะอันนี้ต้นที่เห็นด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าต้น บันไดเงินนะครับหรือบ,บันไดเศรษฐีเป็นไม้มงคลนะครับที่คนโบราณแล้นิยมปลูกไว้ที่บ้านนะครับโดยมีความเชื่อที่ว่าปลูกแล้วมันจะเรียกเงินเรียกทองให้เราค่ะแต่ต้นนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงไม้มงคลอย่างเดียวมันจะเป็นเครื่อสมุนไพรด้วยที่ชาวบ,บ้านบางกลุ่มจะเรียกว่าว่านตะขาบก็ค,คือมันสามารถช่วยแก้พิษตะขาบได้นั่นเองเขาใช้ยังไงอ่ะวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับเวลาโดนตะขาบกันหรือสัมีพิษต้องเล็กกัดหรือต่อยนะครับให้เราเด็ดที่ยางให้ที่ใบมานะคมันจะมียางขาวขาวให้เรานำยางเนี่ยนะครับไปทาบริเวณที โดนตะขาบหรือสัตว์มีพิษตัวเลก็กดหรือต่อยนะครับตัวยางจะช่วยทําให้แผลนะครับบริเวณนั้นพิษที่อยู่บริเวณนั้นนะสลายเร็วขึ้นทาให้ระหรัสพ้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดอ,อยากได้ประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นกว่ายางเพียวๆก็สามารถใช้คู่กับน้มามะนาวได้อ๋อก็คือคเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยครับนะคะอ่ะทีนี้เรามาลงมือปลูกกันดีกว่าครักก็เดี๋ยวนะครับผมเตรียมกระถางไว้ให้นะครับแล้วก็มีต้นกล้าที่แยกไว้ด้านหน้า นอกจากปลูกต้นไม้แล้วเราได้มีโอกาสถ่ายทอดคําสอนของผู้หลวงเสมอพู้หลวงรับสั่งไว้เสมอในการปลูกต้นไม้ครับค่ะปลูกป่าในใจคนไงครับท่านนีค่ะก่อร่างสร้างดินนะคะครับไม่ใช่เพียงแค่ปลูกต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะเป็นไม้ที่มีประโยชน์มีมงเป็นมงคลด้วยครับ20บาทใช่ครับนำกลับไปได้เลยครับใช่ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสนใจก็มาลองปลูกกันได้นะคะขอบคุณพี่ซันนะคะครับขอบคุณค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆค่ะพ่อค้าตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ทำนาครับ30%เอร์เซ็นต์อันนี้คือข้าวอะไรคะเป็นข้าวหอมมะลิครับข้าวหอมมะลิอ่หอมมะลิที่เราซื้อต้นกล้ามามาปักดำนาครับค่ะโดยปกติแล้วคือถ้าข้าวเขาได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็คือเกี่ยวแล้วเอาไปใช้ที่ไหนคะส่วนใหญ่ก็เอามาให้เป็ดไก่กินที่นี่ฮะที่บ้านพ่อเนี่ยฮะอ๋อครับคือใช้ในพื้นที่ใช้ในพื้นที่ครับ ไม่ได้เอาไปสีพี่จะามาได้น่ะฮะเพราะว่าเราเป็นการปลูกโชว์ให้เห็นว่าเกเษตรที่สีใหมน่นั่นคือทำนานามสิบเเดียวกันเพรับสั่งแล้วครับว่าอย่าติดตำราจนเกินไปนักก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องปลูกข้าวก็ได้เราอาจจะอ,อาจจะปลูกต้นไม้ปลูก เป็นพืชผสมผสานก็ได้ครับนะฮะก็จะเห็นว่าทางนน้นปลูกผักผัดมาก็เป็นข้าวและใกล้ๆกันก็เป็นน้าอันนี้สมบูรณ์แบบอย่างที่พ่อหลวงได้สอนไว้จริงๆถูกต้องครับแต่ว่าตอนนี้คือก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มทํามานานแล้วแหละแต่พอมีสถานการณ์โควิด -19 เข้ามาตรงนี้เรามีมาตรการในการป้องกันในการดูแลยังไงบ้างครับพ่อก็เราเราได้ได้ทำแอปพลิเคชันเืองไทยชนะครับก็มีการบันทึกข้อมูลคนที่มาเยี่ยมเยี่ยมบ้านพ่อนี่ แล้วก็มีเจลล้างมือมีชึ่งระยะห่า,หางอะไรทำนองนี้ครับท่านเราล้างมือก่อนนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์ออตัวนี้ก็มีบริการเป็นจุด,จดๆใช่ไหมครับครับใช่อ่ะ,ะเดี๋ยวเรามาทําไข่เค็มกันนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับมาทางด้านนี้อันนี้คือฐานของการทําไข่เค็มโห<ฮ>ไข่เค็มดีสพองนะคะไข่เป็ดลูกเวอเลอเลยอันนี้จากภายในบ้านของพ่อเลยไหมคะอันนี้เลี้ยงกี่ตัวคะเนี่ย ร่องนี่จริงๆเรามีเป็ดอยู่ทางด้านนอกด้วยนะคะแต่ข้างในเนี่ยค่ะเลี้ยงนําร่องอยู่ห้าหกตัวเนื่องจากว่าเพราะว่ามันจะต้องใช้สถานที่เยอะเป็ดเขาจะมีการไซส์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามีน่าข้าวนี้ด้วยก็จะได้เลี้ยงแค่ประมาณคร่าวๆให้เด็กรู้ศึกษารคร่าวๆ่ะค่ะในนี้ห้าหกหกตัวค่ะตรงจุดของการทำไข่เค็มเนี่ยคือเขาสามารถมาทำและนำกลับไปเลยได้ไหมคะเรามีราคา อีกเพิ่มเติมยังไงบ้างไ,มงไหมกิจกรรมละยี่สิบาทค่ะกิจกรรมละยี่สิบาทใช่ค่ะกี่ฟองฟองหนึ่งค่ะอ๋อฟองละยี่สิบาทอ่ะเรามาเริ่มทํากันเลยดีกว่าค,ะค่ะเราต้องใช้อะไรบ้างคะพี่ก็ง่ายๆก็มีเอ่อมีต้องมีไข่เป็ดสดนะคะ,คะน้องเดี๋ยวไม่รู้ เสร็จแล้วเรียบร้อยไข่เค็มฝีมือเราเองนะคะอันนี้ก็คือ20บาทถ้าน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่มาท่องเที่ยวที่นี่สนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้พ่อค้าก,รรกาาิจกรรมทุกฐานกิจกรรมที่เราร่วมสนุกมาเมื่อสักครู่น,นี้ก็คือเปิดทุกวันใช่ไหมคะเปิดทุกวันครับตั้งแต่2โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับค่ะและในส่วนของการเดินทางมาเป็นหมู่คณะเป่เป็นหมู่คณะก็เข้าห้องประชุมมีวิทยากรอย่างพ่อนี่ได้บรรยายสรุปให้ฟังเรื่องประจาเศรษฐกิจของพ่อเสร็จแล้วก็ ได้เดินชมพื้นที่นะฮะรอกน,นั้งอาจจะมีอยากจะสารปรติปียนแล้วก็มีวิทยากรแนะนำให้อยากจะดูอะของฝากจากพระออราชาดินามมางมากก็คือ,อ โรตีสายไหมะนะฮะของฝากาาที่ว่าเขาเสีดัง,งมากๆนะครับก็สามารถจะเอาวิทยากร,รมาทําให้ดูได้นะอกกนั้นอาจจะมีทางกิจกรรมทีท่ทำทำอาหาร้บนของพ่อโดยเก็บผลประโยชน์ในบ้านพ่อมาทาอาหารทานกาันก็สามารถจะทําได้ครับก็คือต้องมีการติดต่อก่อนล่วงหน้าถ้าอยากจะทํากิจกรรมพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาถูกต้องครับแล้วแต่ละครั้งเนี่ยรองรับนักท่องเที่ยวที่มาได้ครั้งละประมาณประมาณประมาณร้อยคน100คนประมาณครับก็ต้องติดต่อมาก่อนล่วงหน้าหรือเราขึ้นบ์โทรศัพท์แล้วก็เพจไว้ให้ที่หน้าจอทีวีนะคะแต่ว่า น,นี้ยังไม่หมดตอนนี้ขอบคุณคุณพี่ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะที่พามาทําไข่เค็มพ่อบอกว่าจะพาไปดำนาครับแต่บอกว่ามันเลอะครับอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะคเดี๋ยวชมบรรยากาศภายในศูนย์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าดำนาต้องออกไปกที่หนึ่งนะคะคเดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่นี่เขาดำนากันยังไงคะ่ะครับ แล้วค่ะกับการที่จะดำนามเราอยู่กับอีกหนึ่งท่านคุณพี่อะไรคะอาดัมครับพี่อาดัมนะคะสวัสดียังเป็นทางการค่ะพี่เราต้องชุดพร้อมขนาดนี้เลยเหรอคะใช่ครับแล้วก็แดดเปรี่ยงแบบนี้อันนี้เราห่างมาจากศูนย์ประมาณเท่าไหร่ได้คะประมาณ500เมตรครับ5 0 0เมตรใช่ครับก็คือนักท่องเที่ยวสามารถเดินมาตรงนี้ได้ได้ครับถ้าอยากจะดำนาใช่ครับอันนี้ก็คือแปลงนาที่เราจะทําการสาธิตใช่ไหมใช่ครับอันนี้เป็นแปลงสาธิตครับที่นักท่องเที่ยวเวลามาทํากิจกรรมก็ใช้แปลงนี้แหละครับ ชาวอยุธยาส่วนใหญ่นี่เขาก็จะดำนาเองไหมปลูกข้าวถ้าเป็นสมัยโบราณก็คือเป็นเหมือนกับเป็นจังหวัดต้นๆเลยที่ทําทํนากันเยอะครับปัจจุบันก็มีแต่ก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะครับค่ะข้าววันนี้ที่เราจะดำเป็นข้าวอะไรคะวันนี้ข้าวพันหอมปรทุมเป็นข้าวหอมครับใช่ครับข้าวหอมต้นกล้าที่เราเตรียมไว้นี่ยอายุเขาประมาณเท่าไหร่ได้คะพี่ ประมาณ25 -30 วันที่เราเตรียมไว้ครับในการปักดํานาครับค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดํานากันนะคะแต่ว่านาข้างๆก็จะมีอีกหนึ่งสมาชิก่ะมองหน้าเราอยู่อันนั้นน้องอะไรนะคะชื่อทองคำครับน้องทองคำนะคะเป็นอนที่คุณพ่อบอกไว้เมื่อสักครู่ทีู่ตรงนู้นก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราลงไปดํานากันก่อนดีกว่าได้ครับเชิญด้านนี้เลยครับค่ะคือหน้าแข้งรึ่งหน้าแข้ง ดับแรกเราต้องมีการแยกต้นกล้าใช่ครับอันนี้ก็คือต้นกล้าที่เราเพาะไว้แล้วนะครับเราก็จะถือไว้หนึ่งจำนวนนะครับในการปักดํานานะครับก็คือต้องเตรียมตัว3ามอย่างอย่างที่บอกนะครับต้องมีการเตรียมนา เตรียมต้นกล้าข้าวและก็เตรียมตัวของชาวนานะครับการเตรียมนานี่คือต้องเตรียมยังไงบ้างคะเตรียมนาก็คือตั้งแต่การไถนาเลยครับทั้งการไถนาไถใส่น้ําใส่ปุ๋ยนะครับทิ้งไว้ก่อนการดํานาประมาณหนึ่งเดือนนะครับในก่อนการดํานาเพราะว่าดินทางล่างเนี้ยจะใช่ครับนี่ให้ดูแต่อันนี้มันเป็นอาจจะเป็นแปลงสาธิตอาจจะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาทิ้งไว้เป็นเดือนเหมือนกับแปลงนาที่จะทําจริงๆด้านด้านขวามือครับดินมันเนียนมากเลยนะแล้วมันก็เย็นมากด้วยค่ะคุณผู้ชม อ่ะเราเริ่มต้นเลยค่ะในการปักดํานานะครับให้ไปแล้วหนึ่งจํานวนเราจะแบ่งจากจํานวนที่ได้ไปอะครับค่ะเยอะไหมคะถ้าถ้าอันนี้ต้นมันเล็กไปด้วยนะครับจริงๆมันจะใหญ่กว่าน,นี้ก็จะประมาณสามถึงห้าต้นแต่ถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องนับก็ได้ครับเป็นกําเป็นกระจุกเนาะหยิบหนึ่งใช่ครับหยิบหนึ่งเล็กๆดึงออกมาเลยอะค่ะใช่ครับดึงมาขาดไม่เป็นไรใช่ไหมคะมันมันไม่ขาดหรอกครับมันจะมีรากของมันอยู่วิธีการจับก็คือจะจับรากชี้ฟ้าแบบนี้เลย ลากีฟ้าไว้นิ้วป้งจะสัมผัสตรงรากไว้นะครับเพื่อเวลาเราจะปักลำนาเ้าก็กดคว่ำมือแล้วเอานิ้วโป้งเนี่ยกดรากให้จมไปในดินครับคแค่นั้นลองดูครับแล้วเราต้องห่างขนาดไหนคะห่างระหว่างต้นก็ประมาณคืบหนึ่งโดยประมาณนะครับกะกะเอาซ้ายขวาแล้วก็ทางถอยหลังลงไปเรื่อยๆครับใช่ครับกว่าจะได้หนึ่งหนึ่งนานหนึ่งแปลงเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ะคะพี่ การดำนาจริงๆแล้วการดำนาเนี่ยอันนี้คือการปักดำนาแบบโบาราณถ้าถ้าชาวนาที่ทําแบบนี้ก็คือต้องใช้จํานวนแรงงานค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันจะไม่ค่อยมีการดำนาแบบปักดำนาแบบนี้แล้วนะครับต้องใช้จํานวนคนเน่ยเยอะยืนเป็นหน้าการะดานนะครับแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะใช้แรงงานเยอะส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยมีแล้วนะครับปัจจุบันก็จะเป็นการปักดำนาแบบใช้รถไม่งั้นก็เป็นานาโยนนาหวานครับ นาโยนก็คือเป็นลักษณะของการโยนต้นกล้า<ช>ลงไปในนาเลยผลผลิตเขานี่คือจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างก,กับการทํานาดาอะค่ะผลผลิตเนี่ยนาดําแบบนี้จะได้ผลผลิตที่ชัดเจนและแน่นอนกว่านะครับเพราะว่ามันเหมือนกับการบรรจงปักไป<า>ทีละจํานวนนะครับไม่ว่าระยะห่างหรือว่าจํานวนต้นกล้าข้าวเนี่ยมันจะแน่นอนกว่าการโยนหรือว่าวาดนะครับหว่านมันอาจจะต้องใส่ความชํานาญอาศัยความชํานาญของชาวนานมากๆกว่านะครับเพราะถ้าไม่เป็นเนี่ยโยนไป อาจจะไม่ไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้แต่ขั้ปักดำนานเนี่ยมันกําหนดได้แบบนี้ครับแต่ว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการทํานะคะเพราะว่ากว่าจะปักดําแบบนี้จนครบทั้งหมดนะคะก็ต้องใช้ระยะเวลานิดึงแต่ก็ยังสามารถหาดูได้ทั่วไปไหมคะพี่กับการทํานาแบบนี้หรือไม่บบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับในทางด้านศูนย์การเรียนรู้ที่ยังกับให้ อนุรกักษ์เอาไว้ให้คนได้รับรู้การดำนาแบบโบราณนะครับค่ะ มันจะมีศั์ของชาวนาเรียกว่าข้าวเบานะครับข้าวเบาก็คือข้าวที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไวภายในหนึ่งิบวันนะครับก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับค่ะเราจะเห็นว่านาที่เราทําตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงสาธิตแล้วก็ข้างๆอันนี้ก็คือนาที่ปลูกไว้จริงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอเราเก็บเกี่ยวนานุนได้เราก็จะทําอีกเป็นแปลงเป็นสลับอันนี้ใช่ไหมคะใช่ครับพอเก็บเกี่ยวด้านนู้นก็จะเริ่มไถใหม่ทิ้งน้ําไว้ในนาใหม่นะครับ สักประมาณเดือนหนึ่งค่ะ,ะคแล้วถ้าหากนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ยเขาจะอยากจะมาดำนาแบบนี้ค่ะเราต้องมีการบอกก่อนล่วงหน้าย,ยัางไงบ้างไหมคะเออมันจะแบ่งเป็นสองสองส่วนนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่คณะหรือว่าหน่วยงานองค์กรที่เข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยครับเขาก็จะติดต่อมาก่อนนะครับนัดวันเวลากันมาทําเป็นหมู่คณะลงลงแปลงนากาันทีละเยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นแบบครอบครัววันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับก็ติดต่อได้ที่จุด กิจกรรมด้านในได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่พามาดำนาเฉพาะแบบเป็นครอบครัวอ๋อไม่ต้องมาเป็นหูคณะก็ได้ครับมาเป็นครอบครัวก็สามารถรทำได้ถ้าอยากจะทำติดต่อด้านในได้นะคะคุณผู้ชมคะ่ะนี่ก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่สูนเรียนรู้แห่งนี้นะคะจะบอกว่าการเป็นศูนย์เรียนรู้ไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่ออ,อีกต่อไปเพราะว่านอกจากจะมีกิจกรรมให้ได้ทํายังมีมุมถ่ายภาพสวยๆไว้รอต้อนรับแล้วก็มีในส่วนของ ร้านอาหารใช่ครับร้านกาแฟร้านกาแฟด้วย,วยครับแล้วก็เป็นร้านขายของฝากแล้วก็สินค้าที่ระลึกภายในตำบลนะค,ค่ะเดี๋ยวให้พี่อดัมได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดนึงนะคะว่าอยากจะเข้ามาตรงนี้สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อนะครับก็เปิดทุกวันเลยนะครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดแล้วในตอนนี้นะครับก็มีตั้งแต่มา เดินชมนะครับมาซึมซับบรรยากาศแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้พักผ่อนกับร้านกาแฟร้านอาหารนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ต้อนรับอย่างที่เห็นแล้วนะครับหลายกิจกรรมเลยนะครับสําหรับนักท่องเที่ยวมีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมกิจกรรมด้วยไหมคะที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับสําหรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นครอบครัวพักผ่อนเนี่ยจะไม่มีค่าผ่านเข้ามานะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟรีได้เลยนะครับแต่กิจกรรมเนี่ยก็จะมีค่ากิจกรรมต่างหากกิจกรรม20บาทนะครับไม่ว่า การทําไข่เค็มนะครับการสารปาะเพียนนะครับก็คือกิจกรรมต่างๆในนี้ก็คือกิจกรรมละ20บาทนะคะแต่ถ้าเกิดจะเข้ามาเนี่ยก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆถ้าร่วมกิจกรรมก็มีนิดหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ดมเมสูนะคะที่พาเรามาดํานาตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนต้องมีอะไรดีๆเด็ดๆมาแน่นอนนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ